สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับ ATube ช่องดูดวง แล้วย้อนดูตัว เปิดเบอร์มงคล ท่านที่เกิดราศีตุลใช้ได้ตลอดทั้งปี 2567 คลิปนี้นะคะมาเปิดเบอร์มงคล เป็นไกด์ไลน์ให้ท่านที่เกิดในลัคนาราศีตุลไว้ใช้ได้ตลอดทั้งปี 2567 กันเลยค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ATube ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านที่ร่วมกดปุ่มขอบคุณส่งเข้ามาให้ค่ะ หลายท่านถามเข้ามาว่าปุ่มขอบคุณคืออะไร นั่นก็คือหากสังเกตกันให้ดีๆ ด้านล่างใต้คลิปวิดีโอนี้จะมีปุ่มขอบคุณปรากฏอยู่นะคะ หากท่านใดไม่เห็นอาจเป็นไปได้ว่าซ่อนอยู่ในปุ่มจุด3จุดทางด้านขวามือค่ะ เป็นพระคุณอย่างสูงนะคะ สำหรับท่านที่เกิดในราศีตุลหรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 18 ตุลาคม ถึงวันที่ 16 พฤศจิกายนค่ะ พระราหูออกคู่กับราศีเมษ มีดวงดาวที่ดีมากในเรื่องของคู่ครองความรัก ในปี 2566 เจอพระราหูเข้า ทำให้มีแฟนก็จะเปิดเผยไม่ได้ มีความแตกต่างกันมาก แต่พอราหูออกเป็นช่วงแสงสว่างของความรัก เป็นจังหวะที่ดีในการเปิดตัว หรือว่าได้แต่งงานค่ะ แต่แล้วพอผ่านช่วงสงกรานต์ก็อาจเจอความพลิกผันพอสมควรเลยนะคะ จุดเปลี่ยนตรงนี้ค่ะ ถ้าวางแผนเอาไว้ไม่ดี จะส่งผลไปถึงช่วงครึ่งปีหลังได้เลยนะคะ ดังนั้นขอให้ชาวราศีตุลหากตัดสินใจทำอะไรไป ก็ควรทำตั้งแต่ต้นปีเลยค่ะ มีเกณฑ์จะเกิดความสำเร็จ มีคนเมตตาทำให้ชีวิตก้าวหน้าได้ไม่ยากนะคะ แล้วถ้าเกิดชาวราศีตุลอยากจะเสริมเรื่องของการเงิน แนะนำว่าในปี 67 นี้ต้องมีเบอร์มงคลเลข 3 คู่กับดาวราศีตุลค่ะ ประกบคู่กับเลข 6 เลขประจำชาวราศีตุลบวกกับเลข 1 เป็นเลขโชคลาภและชื่อเสียงด้วยนะคะ ตรงนี้ต้องขอฝากเตือนในเรื่องของการดูแลสุขภาพของคนในครอบครัว ญาติผู้ใหญ่เอาไว้ด้วยค่ะ สรุปแล้วนะคะ เบอร์มงคลสำหรับท่านที่เกิดราศีตุลก็คือ 1 6 3 ค่ะ เอาละค่ะ และนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลของเปิดเบอร์มงคลสำหรับชาวราศีตุลเอาไว้ใช้ได้ตลอดทั้งปี 2567 กันเลยนะคะ สำหรับคลิปหน้าค่ะ จะเป็นคลิปเรื่องราวดีๆอะไรนั้น มาคอยติดตามรับชมกันได้เลยค่ะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ